สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยเรื่องระบบไฟฟ้า Electrical System ไฟฟ้าในโลกนี้นะครับมี 2 ระบบด้วยกันก็คือ 1 ไฟฟ้ากระแสสลับ AC และไฟฟ้ากระแสตรง DC โดยหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ก็จะมี 1 ไฟฟ้ากระแสตรง 2 ไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะแบ่งเป็นอีก 2 รูปแบบก็คือ 1 ไฟฟ้ากระแสสลับแบบ 1 เฟส และไฟฟ้ากระแสสลับแบบ 3 เฟส ไฟฟ้ากระแสตรง ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า direct current นะครับ direct แปลว่าตรง current แปลว่ากระแส เอาอักษรตัวหน้าของสองคำนี้มาก็จะได้คำว่า DC ความหมายของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงก็คือไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไปในทิศทางเดียวกัน คือไหลจากขั้วบวกไปสู่ขั้วลบ จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่า เป็นภาพสัญญาณของแรงดันไฟตรงนะครับ ก็จะเป็นรูปเส้นตรงเลยนะเส้นตรงตลอดเวลา ส่วนภาพนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์ของไฟฟ้ากระแสตรง จะมีขีดยาว 1 เส้น แล้วก็มีขีดสั้นอีก 3 เส้น นั่นเอง อุปกรณ์ใดบ้างล่ะที่ใช้ในการจำหน่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ด้านซ้ายมือสุดเลยคือถ่านไฟฉายนะครับ มีหลายขนาด 2A 3A นะครับก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ แบตเตอรี่แบบแห้งแบบน้ำ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 5 โวลต์ 9 โวลต์มีหมดนะครับ power supply อันนี้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ โซลาร์เซลล์อันนี้ก็ให้แรงจ่ายออกมาเป็นแรงดันไฟตรงเช่นเดียวกัน อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือก็ให้เป็นแรงดันไฟตรงเช่นเดียวกันนะครับ เรานำไฟฟ้ากระแสตรงไปใช้งานที่ใดบ้างนะครับ แบตเตอรี่ เมื่อกี้หรือไอ้ถ่านไฟฉายเมื่อกี้นี้เราไปใช้กับพวกไฟฉายของเล่นเด็กนะครับ แบตเตอรี่ใช้กับไฟไซเรนนะครับ ใช้กับรถยนต์ power supply เมื่อกี้นี้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้กับคอมพิวเตอร์ โซลาร์เซลล์ก็ใช้กับ โคมไฟโซลาร์เซลล์เป็นต้นนะครับ ที่ใช้แบตโทรศัพท์เมื่อกี้ก็ใช้กับโทรศัพท์มือถือ นักเรียนอาจจะงงว่าอ้าวครูมันเสียบไฟฟ้ากระแสสลับไม่ใช่หรอ 220 โวลต์แต่จริงๆแล้ว มันจะมีตัวแปลงที่ แปลงเป็นแรงดัน 5 โวลต์กระแสตรงใช้กับโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องต่อไปครับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับภาษาอังกฤษก็คือ alternating current หรือ AC นะครับ AC นั่นเอง ความหมายของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับหมายถึงกระแสไฟฟ้าที่มีการสลับสับเปลี่ยนขั้วอยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนสลับไปมาจากบวกลบและจากลบบวกอยู่ตลอดเวลานะครับจากภาพอันนี้จะเป็นสัญญาณของไฟฟ้ากระแสสลับก็จะมีอยู่ทั้งช่วงบวกช่วงลบช่วงบวกช่วงลบ สม่ำเสมอตลอดเวลาเลย เหมือนลูกคลื่นนะครับเหมือนลูกคลื่น เพราะฉะนั้นนะครับจากภาพสัญญาณเมื่อกี้นี้ครับสามารถเขียนมาเป็นสัญลักษณ์ได้ เรียกว่าคลื่นรูปไซน์แล้วกันรูปไซน์นะครับเป็น sine wave คลื่นรูปไซน์นะครับก็จะเป็นมีช่วงบวกและช่วงลบเป็นคลื่นแบบนี้ ไฟฟ้ากระแสสลับ มาจากไหนนะครับมาจาก3แหล่งด้วยกันที่สามารถผลิตได้นะครับขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก อันนี้ คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับขนาด 4,000 kVA นะครับใช้ในโรงไฟฟ้า ใช้พลังงานหมุนเวียนต่างๆในเชื้อเพลิงนะครับเช่นแก๊ส พลังงานน้ำ หรือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับใช้ในการขับเคลื่อนอันนี้ให้เปลี่ยนจากพลังงานต่างๆเป็นไฟฟ้า ขนาดที่2นะครับไฟฟ้าขนาดกลางนะครับ50 kVA ถึง 2,500 kVA เป็นชนิดที่ติดตั้งตามโรงงานตามโรงแรมต่างๆนะครับ ใช้สำรองไฟฟ้าเมื่อดับนะครับหรืออาจจะใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟหลักได้ในสถานที่ที่ไฟฟ้าหลักไม่สามารถเข้าถึงนะครับ ท้ายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับขนาด 1 kVA ถึง 20 kVA มันสามารถพกพาได้รุ่นนี้ใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ที่เราเห็นทั่วไปก็คือเป็นแบบนี้เนาะสามารถเอาไปปั่นเครื่องปั๊มน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะครับ การนำไฟฟ้า กระแสสลับไปใช้งานนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหลอดไฟต่างๆเครื่องปรับอากาศเครื่องปั๊มน้ำเครื่องซักผ้าพัดลมนะครับว่าง่ายๆคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ได้หมดเลยที่นำไฟฟ้ากระแสสลับไปใช้ ไฟฟ้ากระแสสลับแบบ1เฟสและ3เฟส เป็นอย่างไร อาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับ1เฟสกับ3เฟสนะแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเราออกไปหน้าบ้านตอนนี้เลยไปมองเสาไฟที่บ้านหน้าบ้านเรานะเราจะเห็นสายไฟอะครับ มีทั้งหมด4เส้นหลักๆด้วยกัน4เส้นหลักๆด้วยกันนะครับสายจะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่าไฟที่มาบ้านเรานะตอนนี้สายไฟทั้งหมดมี4เส้นมันคือไฟฟ้า3เฟสที่วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านเรา แต่อยู่ที่คุณเลือกใช้นะครับว่าจะใช้3เฟสหรือ1เฟสได้ดูภาพจากรูปบ้านนะรูปบ้านถ้าดึงไฟมา2เส้น เรียกว่าไฟ1เฟสแต่ถ้าดึงไฟมาทั้งหมด4เส้นเราจะเรียกว่าไฟ3เฟสนะครับ3เฟสนั้นจะมีสายไฟอยู่4สายส่วน1เฟสจะมีสายไฟอยู่2สาย จากภาพนะครับนี่คือจากมิเตอร์เนาะถ้าเราจะเข้าบ้านเรานะครับเราจะใช้สายไฟเพียง2เส้นเท่านั้นนะครับหรือไฟฟ้า1เฟสเท่านั้นนะครับ3เฟสจะนิยมใช้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือบ้าน ห้องพักที่มีหลายๆห้องนะครับ วิธีดูระบบไฟฟ้า1เฟสนะครับจากที่เราบอกไปเบื้องต้น ระบบไฟฟ้า1เฟสนั้น มีสายไฟอยู่2เส้นนะครับเส้นหนึ่งเราจะตั้งชื่อมันว่าไลน์ใช้อักษรย่อ ตัว L อีกเส้นหนึ่ง เราจะตั้งชื่อมันว่านิวตรอน หรือใช้อักษรย่อตัว N นะครับทีนี้ วิธีแยกเส้นลายกับเส้นนิวตรอนแยกอย่างไร เส้นลายเมื่อเราใช้ไขควงวัดไฟเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นมานะครับส่วนถ้าใช้ไขควงวัดไฟนั้นวัดเส้นนิวตรอน มันจะไม่มีไฟขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปลองเล่นที่บ้านถ้ามีไขควงวัดไฟนะเอาไปลองจิ้มที่บ้านดูมันจะมีไฟแค่1ช่องเท่านั้นที่มาจากสายนะครับ และเมื่อเราใช้เครื่องมือวัดนะครับเรียกว่ามัลติมิเตอร์เนี่ยไปวัดคร่อมระหว่างสายลายกับสายนิวตรอน ค่าแรงดันที่ขึ้นมาเนี่ยระหว่างสายนั้นจะขึ้นมาที่220โวลต์ถึง230โวลต์ สรุปนะครับไฟฟ้า1เฟสคือ ไฟฟ้าที่มีแรงดัน220โวลต์ถึง230โวลต์นะครับมีความถี่50เฮิรตซ์ และจะมีสายไฟฟ้าจำนวนอยู่2เส้น ประกอบด้วยสายลายนะครับ เขียนแทนด้วย L นะครับ1เส้น เมื่อใช้ไขควงวัดไฟแตะพบว่า หลอดไฟนั้นจะมีความสว่างขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งคือสายนิวตรอนนะครับหรือสายศูนย์ เขียนแทนด้วยอักษร N นะครับถ้านำไขควงวัดไฟมาทดสอบจะไม่มีไฟติด ระบบไฟฟ้า3เฟส เราจะเห็นนะครับว่ามันมีสายทั้งหมด4เส้นถูกไหม มีทั้งหมด4เส้นนะครับมันจะมีอยู่3เส้นครับ ที่มีไฟ อยู่3เส้นและเส้นสุดท้าย neutral จะไม่มีไฟ นะครับถ้าเราวัดความ แรงดันนะครับระหว่างสาย ลายด้วยกันถ้าวัดสายลายด้วยกันนะครับจะมีแรงดันตกคร่อม380โวลต์ แต่ถ้าเราวัดเราสายลายเส้นหนึ่งกับสาย neutral เส้นหนึ่งจะมีแรงดัน220โวลต์ แบ่งให้ออกนะครับ สรุปอีกสักครั้งนะครับ3เฟสก็คือมีแรงดันไฟระหว่างสายลายกับสายลาย380ถึง400โวลต์แรงดันไฟฟ้าระหว่างสายลายกับสาย neutral 220ถึง230โวลต์และมีความถี่50เฮิรตซ์นะครับจะมีสายไฟในระบบจำนวน4สายประกอบไปด้วยสายลายคือสายที่มีไฟใน3เส้นสาย neutral คือสายที่ไม่มีไฟอีก1เส้น มาให้ดูตารางสายกันนิดนึงครับ จากภาพจะเห็นว่ามันมีอยู่3เส้นเนาะมันมีอยู่3เส้นนะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือสายไฟ1เฟสนะครับ สายไฟ1เฟส สายไฟ1เฟสสีจะเป็นอย่างไรสายไฟ1เฟสมีลาย1เส้นถูกไหมครับแล้วก็มี neutral 1เส้นลาย1หรือ L1 นั่นนะคือสีน้ำตาลเห็นไหมครับ L1 สีน้ำตาลและ neutral เป็นสีฟ้า ส่วนไอ้สีเขียวเขียวเหลืองๆอันนั้นคือสาย ground ไว้ต่อลงดินนะครับการไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดนะครับอีกเส้นหนึ่งที่แถมเข้ามา เช่นเดียวกันครับถ้าเป็นไฟฟ้า3เฟสก็จะมีลาย1ลาย2ลาย3 neutral และ ground บางยี่ห้อก็มีแค่4เส้นถึง neutral ไม่มี ground บางยี่ห้อก็มี ground มาให้ด้วยนะครับมี ground มาให้ด้วย สุดท้าย มาสรุปที่หน้านี้ครับ1เฟสและ3เฟสนะครับแตกต่างกันยังไงดูตารางนะครับจำนวนสายของ1เฟสมี2สายจำนวนสายของ3เฟสมี4สายเรื่องของแรงดันไฟฟ้านะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ1เฟสนั้นมีแค่ไลน์กับ neutral แรงดันตกคร่อมมีแค่220โวลต์ถึง230โวลต์เท่านั้นนะครับส่วน3เฟสนั้นถ้าเราวัดสายไลน์กับสายไลน์เราจะได้380โวลต์ถ้าเราวัดสายไลน์กับ neutral เราจะได้220โวลต์ มาดูจำนวนสายครับ1เฟสมี2สาย คือสายไลน์1สายที่มีไฟและสาย neutral ที่ไม่มีไฟ ส่วน3เฟสมี4สาย มีสายลาย3เส้นมีไฟทั้งหมดเลยและ neutral ไม่มีไฟอีก1อันนะครับให้ดูสีด้วยนะครับ สีของสายไฟก็จะมีสีน้ำตาล ถ้า1เฟสน้ำตาลกับฟ้าถ้า3เฟสน้ำตาลดำเทาแล้วก็ฟ้าโดยทั้ง2ระบบนั้นใช้ความถี่เดียวกันคือ50เฮิรตซ์ ก็ จบการนำเสนอแล้วนะครับ ในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวครูมีงานให้ใน Google Form นะครับทำกันด้วยล่ะ ขอบคุณมากครับ